ความคืบหน้าล่าสุด หมอปลาเดินหน้า เอาจริงแน่ ออกมาปกป้องสิทธิ์ เรื่องการฟ้องร้อง เราไม่ใช้กฎหมายรังแกใคร หมอปลาได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กในหมอปลาช่วยด้วย ระบุข้อความว่า เราใช้กฎหมายเพื่อปกป้องสิทธิ์ของเรา เราไม่ใช้กฎหมายรังแกใคร นอกจากนี้ทางด้านทนายโนบิก็มีโพสต์เฟซบุ๊กระบุข้อความว่า วันนี้เราออกมาปกป้องสิทธิ์ของเราและคนที่เรารัก การที่เรานิ่งเฉยไม่ใช่เราไม่มีทางสู้ เพราะราชสีห์จะสู้ก็ต่อเมื่อถึงเวลา เป็นช่วงเวลาที่เลวร้ายอีกช่วงหนึ่งของชีวิต ที่ครอบครัวของหมอปลาต้องถูกแจ้งความดำเนินคดี ในเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของตนเอง แต่กลับเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับครอบครัวคนอื่น เรื่องของชาวบ้านที่ตนเองเข้าไปช่วยเหลือและต้องลำบาก ตกเป็นผู้ต้องหาถูกดำเนินคดีต่างๆ ในคดีความที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นกับตนและครอบครัว ถูกผู้คนที่เห็นต่าง ด่าทอ เหยียดหยาม หมิ่นเกียรติ จนนับครั้งไม่ถ้วน แต่ด้วยความที่หมอปลามีความเมตตาและไม่อาฆาตใคร จึงไม่สนใจในเรื่องที่ถูกกระทำ หรือแจ้งความดำเนินคดีกับบุคคลใดๆ เพราะเราไม่ต้องการใช้กฎหมายรังแกใคร แต่ครั้งนี้เราใช้กฎหมายปกป้องสิทธิ์ของเราและคนที่เรารัก ก่อนพูดเราเป็นนายคำพูด แต่หลังจากนั้นคำพูดจะเป็นนายของเรา ทุกผลของการกระทำนั้นย่อมเกิดจากผู้กระทำได้ไตร่ตรองแล้วก่อนพูด สุขสันต์วันคริสต์มาสและสุขสันต์วันปีใหม่ แฮชแท็ก จำเลยที่รัก และเจอกันที่อุดรธานีอีกคดีนะครับ เป็นของขวัญจากทนายโนบิ แฮชแท็ก ทนายลูกเจี๊ยบ หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ